สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังสำนักข่าวเก้าล้านวิวมาเล่าต่อครับเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำข่าวในยุคเก่า ก็คือคนข่าวหนังสือพิมพ์ ยุคโบราณ ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่า ยุคนี้หนังสือพิมพ์หาดูได้ยากละ ตอนที่แล้วผมเล่าว่าจะมาเล่าเรื่อง การหักเหลี่ยมกันทำให้ตกข่าวเพื่อตัวเองจะได้ข่าวคนเดียว ถือว่าถ้าใครได้ข่าวคนเดียวคนอื่นไม่ได้เขาเรียกว่าข่าวเจาะหรือว่าข่าวเด่นนะครับ ก็มีครับ ตอนที่ผมทำงานข่าวที่ โรงพักกองเมืองเชียงใหม่ ก็มีรุ่นพี่ของผมเนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสละ อยู่หนังสือพิมพ์สังกัดค่ายใหญ่ค่ายดังระดับประเทศเป็นหนังสือพิมพ์ส่วนกลาง ก็มีคดีอยู่บนดอยสุเทพ ตอนนั้นก็ใกล้จะ ใกล้จะปิดเขาเรียกปิดต้นฉบับเนาะเพราะว่าปิดต้นฉบับเพื่อจะ นำข่าวช่วงท้ายๆปิดต้นฉบับแล้วก็เสนอข่าวเลย ส่งลงพิมพ์ พิมพ์เลย ดังนั้น มีเหตุตรงนั้นปุ๊บ พี่ที่เขาอยู่ส่วนกลางเขาเล่ห์เหลี่ยมดีมากเลย เขาก็หลอกพวกน้องๆนักข่าวอย่างพวกผมเนี่ย ว่าไม่ต้องไปขึ้นรถหลังรถร้อยเวรไปนะขึ้นไปเดี๋ยวก็ไปเก็บศพเหม็นๆอีก มารถพี่ดีกว่า ไปด้วยกันมาด้วยกัน พวกเราก็หลงกลอ้าวโอเคเฮขึ้นไปอัดกันไปในรถละครับสี่คน พี่เขาเป็นคนที่ห้าคือคนขับพวกเราก็สี่คนอัดรถเก๋งแกขึ้นไป ขึ้นไปบนดอยเรียบร้อยแล้ว ได้ภาพได้ข่าวมาพอสมควร แต่ยังไม่ได้กลับพี่เขาบอกว่าน้องรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง พี่ปวดท้องจะไปหนักไปเบา อยู่รอแป๊บหนึ่ง พวกเราก็หลงเชื่อแล้วก็อยู่รอพี่เขาเอ๊ะเป็นชั่วโมงแล้วทำไมพี่ไม่มา ก็ต้องเดินไปหาที่รถ เป็นที่รถจอดไม่มีครับรถไม่มีอ้าวพี่ไปไหนแล้วล่ะ สงสัยเราจะโดนทิ้งกันละ เพราะว่าเราคงจะส่งข่าวไม่ทันกันละ จริงๆด้วยครับ หารถลงจากดอยสุเทพยากมากตอนนั้นรถไม่ค่อยมีเท่าไหร่รถโดยสารไม่ค่อยมียุคนั้นนะครับ โอ้กว่าจะได้รถโบกรถเข้าลงมาเนี่ย มาถึงที่สำนักงานก็ไม่ทันแล้วเขาปิดข่าวไปเรียบร้อย แต่ว่าพี่คนที่หลอกพวกเราไปเนี่ยเขาก็ส่งข่าวไปที่ ส่วนกลางคือกรุงเทพที่เขาสกัดเขาส่งไปละ เขาก็ได้ฉบับเดียวได้ข่าวใหญ่ฉบับเดียวจริงๆพวกเราตกข่าวกันหมด ก็โดนสิครับ โดนบรรณาธิการโดนเจ้าของโรงพิมพ์ นำตัวเข้าไปในห้องอบรมโอ้โดนคาดโทษกันใหญ่ เราก็สารภาพว่าพวกเราถูกรุ่นพี่หลอก เจอรุ่นพี่คนนั้นอีกทีหนึ่ง หน้ายิ้มหัวเราะแหะบอกว่าพี่ลืมโอ้โหไม่จริงไม่ลืมหรอกครับ เป็นการหักเหลี่ยมกันหมายถึงว่าแกได้ข่าวคนเดียวคนอื่นลงไม่ทัน ลงหน้าหนึ่งของแกด้วยตัวใหญ่เลยพาดหัวตัวใหญ่ แกก็ได้คนเดียวได้ความดีความชอบพวกผมโดน นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการเก็บศพเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง มีเพื่อนผมคนหนึ่งสมมติชื่อว่านายกอ คนคนนี้เก่งมากเก่งในเรื่องดำน้ำ ถ้าใคร เสียชีวิตจมน้ำตายอะไรเนี่ยมีคนมาแจ้งความ ตำรวจไปเนี่ยตำรวจไม่กล้าลงไปงมศพ แต่นายกอคนเนี้ย ยอมลงไปถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงในตัวเดียว ลงไปงมศพ ลากศพขึ้นมาได้ให้ตำรวจชันสูตรชันสูตรพลิกศพ พวกเราก็ได้ภาพกัน ก็อาศัยคนนี้แหละนายกอคนนี้แหละถ้าว่ามีคดีคนจมน้ำตายเขาจะไปเป็นประจำ หากว่าศพอยู่ลึก ลากขึ้นมาลึกเนี่ยก็จะมีเชือกเส้นหนึ่ง เพื่อนดำลงไปแล้วมัดเอวครับมัดเอวศพ ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วก็ว่ายไปที่ฝั่งให้เพื่อนๆลากขึ้น จนกระทั่ง เจ้าของหนังสือพิมพ์ ก็แซวเลยครับว่านี่เองจะเป็นนักข่าวด้วยเองจะเป็นคนงมศพกันแน่ เพราะว่างมศพให้ตำรวจเนี่ยก็ได้ค่าจ้างเล็กน้อย ก็อาศัยกัน ว่าไปทำข่าวก็ได้ข่าวนั่งรถของร้อยเวรไปก็ได้ข่าว ช่วยร้อยเวรเก็บศพนะฮะแลกเปลี่ยนกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง จะเล่าดีหรือไม่เล่าดีนะ คือเคยมีเพื่อน ที่เป็นนักข่าวเข้ามาใหม่ๆไม่รู้หรอกครับ ว่ารุ่นพี่แกล้ง แกล้งพิมพ์ข่าวบนพิมพ์ดีดเนี่ยที่ในห้อง รับแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันเนี่ยเขาจะมีพิมพ์ดีดให้ร้อยเวรนะพิมพ์ คำให้การ พิมพ์ลงบันทึกประจำวันเนี่ย นักข่าวก็ แกล้งเอากระดาษเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็พิมพ์ข่าว พิมพ์เล่นๆครับพิมพ์ข่าวเล่นๆหลอกน้อง น้องใหม่มา ก็พิมพ์ว่าเนี่ย อดีตนางสาวเชียงใหม่เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ไปตบตีกับ แม่เลี้ยงคนหนึ่ง เรื่องแย่งผัวกัน อดีตนางงามเนี่ยคนเนี้ยชื่อเนี่ยนะ อ่าไปตบไปเป็นเมียน้อยของเสี่ยประมาณเนี้ย จริงๆไม่เป็นความจริงนะคือพิมพ์เพื่อหลอกน้อง น้องไม่รู้ให้เห็นข่าวค้างอยู่ในนี้ หลอกข่าวเลยครับหลอกข่าวนี้ไปกลับไปลงพิมพ์ บรรณาธิการก็ไม่ทัน ไม่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเนาะก็เสนอข่าวไป โอ้โหโดนฟ้องครับ โดนฟ้องต้องขอขมาในหนังสือพิมพ์เจ็ดวัน ไม่งั้นนี่ โดนแน่ทั้งผู้สื่อข่าวและก็บรรณาธิการ นี่แหละครับ วันนี้ขอเล่าเพียงเท่านี้ก่อนวันต่อไปจะมาเล่าต่อครับเรื่อง ข่าว ที่ผมเคยไปทำข่าวในอดีตนะครับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ